ซักผ้าเยอะมากเลยค่ะ ซื้อแฟบ ซื้อผงซักฟอกมา หนึ่งซอง นะคะ ราคา เก้า บาท ไม่กล้าซื้อเยอะเพราะว่า ตั้งใจจะ คืนเงินน้องสาว สามพันห้าร้อย ค่ะ ถ้าซื้อซองใหญ่ก็จะ สามพันห้าร้อย ก็จะลดลงนะคะ เส้นทางการเงินของคุณครูก็จะ ไม่แบบไม่เป็นไปตามที่คาดไว้อะค่ะ คือบอกน้องว่าถ้ายืมเงินแล้วจะใช้ทันทีนะคะ สามพันห้าร้อย ก็เลยใช้หมดเลยค่ะ สามพันห้าร้อย ก็เหลือเศษเงินไว้เติมน้ำมัน แล้วก็ซื้อผงซักฟอกซองเล็กนี่แหละค่ะ ซองเล็ก เก้า บาทก็ซักได้เยอะมากเลยค่ะ สามราวเลยข้างบนอีกราวหนึ่งนะคะ ก็คือเดือนที่แล้ว ตั้งใจจะเก็บ ห้าพัน แต่ไม่สามารถเก็บได้ค่ะ เกลี้ยงภายใน ไม่นาน เพราะว่าไปรับปริญญาพี่สาว สองครั้งนะคะ ที่สกลนครกับสารคามก็เกลี้ยงเลยค่ะ ก็คือ วางแผนการเงินว่าจะใช้สิ่งว่าจะเก็บ แต่ว่าพอเจออะไรก็ซื้อหมดอะค่ะ มันก็เลยเก็บไม่ได้ เพราะฉะนั้น ตั้งใจนะคะว่าจะ ใช้เงินตามที่ plan ไว้ค่ะ เดี๋ยวถ้ามีเงินวันที่ห้าคนเช่าให้วันที่ห้าก็จะ แบ่งซื้ออะไรที่จำเป็นนะคะผงซักฟอกก็ซื้อห่อใหญ่อะไรพวกนี้ค่ะ ก็จะ ใช้เงินตามที่วางแผนไว้ค่ะ จึงจะมี จึงจะ ลุล่วง จึงจะเป็นไปตามที่คาดหวังไว้ค่ะว่าเราจะเก็บเท่าไหร่ใช้เท่าไหร่นะคะ